โอ้
โอ้โหยโอ้ย
ย โอ้ ย
อื
อุ้ย
โอ้โห
ม
โอ้ย
ไม่ข้างหลังไม่มีความรู้สึกนะ
โอ้ย
อุ้ย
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 เอ้ยโห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้
โอ้
อุ้ย
ย
ไม่สะบัดนะไม่สะบัดเลยนะ
โอ้โห ใจหาย
พอคืนตรงมันนิ่งเลยนะ
ไม่มีการสะบัดเลย
ตรงมากเลยครับ
เข้าโค้งนิ่งมาก
สายครอบครัวชั่วโมงนี้บอกเลยว่า Majesty กระแสมาแรงมากนะครับ
ครับ
ก็จะรู้สึกเลยว่าน้องๆเอาผ่านเลยหักบิดเงี้ย
โอ้ย
ว้าวอุ้ย
โอ
นี้
ย
อุ้ย่ ว้ายว้ายว้าย
นี่ อย่างนี้ครับอย่างนี้
โอ้ย
ร้อยสามสิบนะคุยกันเพลินๆนี่ไปร้อยสามสิบแล้วนะครับ
ไม่โยนค่ะ
ไม่โยนเลยไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ
ข้างหน้าคอสะพานอย่างเงี้ยปึ๊บ
ตอนที่ขับมานั้นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คแล้วก็ใส่กันโคลงนั้นพอขึ้นคอสะพานก็จะโยนนิดนึง
ไปแบบนุ่มๆนะครับอันนี้ผมไปตามลายนะผมโยกให้ดูแป๊บ แป๊บ พอสังเกตว่าตอนนี้ผมคืนตรงรถก็ตรงให้เราเลย
อืมขับรู้สึกว่าดีขึ้น
ลูกค้าลองขับไหม
ไม่เป็นไรครับ
นี่ซ้ายสุดว่างนะครับผมก็ชากหลบ
ครับ โอ้ย
อุ้ย
ดูลูกชะลอความเร็ว ตืดๆๆผมปล่อยมือด้วย เบรก นี่
โอ้ยไม่สะบัดเลย
เวลาที่เบรกทำไมรถยังตรงอยู่เพราะว่าการถ่ายเทน้ำหนักสมบูรณ์
อืม
มุมล้อที่เราตั้งให้พอดี ไม่รับด้วย
โอ
อืดอื้ดอืด
ย โอ้ย
ข้างหน้าเราอุ้ยเลย
อื
อุ้ย
โอ้โหใจหายเว้ย
ด นี่ถือว่าเข้าแรงนะ
แรงครับแรงครับ
ถือว่าเข้าแรงนะ
แรง
แรงครับ confirm ว่าแรงจริง
แรงเลย
การใช้งานจริงๆเราขับไม่ถึงขนาดนี้เราเรียกความปลอดภัยแน่นอนแต่ในขณะที่มันฉุกเฉินเนี่ยเรายังสามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยสามารถพารถเนี่ยเข้าโค้ง รถไม่เสียการทรงตัวอย่างเงี้ย
โค้งเมื่อกี้ถ้าเป็นรถที่ไม่ได้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนมาคงสาดโค้งแบบเมื่อกี้ไม่ได้ผม
ผม
ไม่ได้ไม่ได้
ผมกล้า
ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าโค้งลักษณะแบบเมื่อกี้นี้มีแค่โช้คไม่พอ มีแค่โช้คไม่พอเพราะอะไรเพราะว่าโช้คอะทำงานในส่วนของ ระบบรองรับน้ำหนักหลักเวลาที่มีการยุบตัวและเอียงตัวก็จะมีความหนืดแต่บางครั้งพอมีการถ่ายเทน้ำหนักเยอะๆรถมีการยุบตัวเยอะๆมันคืนตัวกลับไม่ทันพอคืนตัวกลับไม่ทันการเข้าโค้งจึงทำให้เข้ายากพอยุบตัวมากๆปุ๊บสังเกตวันที่เลี้ยวปุ๊บมีการยุบตัวข้างอีกข้างนึงยกขึ้นพอมีกันโคลงหลังจาก AC Power เข้าไปช่วยตัวนี้สิ่งที่ได้คือการถ่ายเทน้ำหนักสมบูรณ์ขึ้นเวลาที่เราเลี้ยวรถด้านหนึ่งที่มีการเอียงวูบอีกด้านหนึ่งจะดึงตัวเองกลับขึ้นมาทำให้ตัวรถเกิด balance เสมอโดยที่หลักการทำงานของกันโคลง AC Power ไม่ได้เข้าไปหน่วงหรือรั้งระบบหลักทำให้ระบบหลักยังคงมีความนุ่มนวลและให้ตัวได้ตามปกติ จัดเต็มเลยนะครับ full set ครับ คันนี้เป็น full set ก็คือเป็นช่วงล่างทั้งระบบนะครับ เต็มระบบ full set ด้านหน้าเป็นโช้ค Profender Fit นะครับ ด้านหน้าปรับ สิบหก พร้อมสปริงแบบ progressive ด้านหลังใช้เป็นตัว Tool Series ปรับ two way ฟังก์ชันต่างๆ เสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญ signature จากร้านเรา ตัวนี้ผมใช้เป็นยาง Toyo ซี อาร์ วัน นะครับ มาตรฐานญี่ปุ่น ตัวยางตัวนี้ผมชอบที่ว่าแก้มยางแข็งแรง ดอกยางรีดน้ำตัดน้ำดี บวกกับล้อยางที่เป็นสเปคสำหรับรถตู้โดยตรง ลูกค้าเลือกสเปคได้ดีมาก เป็นล้อ เจ ที วี หรือ Ventus จาก lenso Wheel ล้อแท้ขนาดขอบ สิบแปดคูณ แปดจุดห้า อี ที บวก สี่สิบ ซึ่งตรงสเปคกับ Majesty ตัวนี้เลย คือทุกอย่างมันลงตัว เพราะว่าเราจัดตามสเปคหมด
พอเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนใส่กันโคลงแล้วเปลี่ยนโช้คแล้ว
ครับ ครับ
ทำให้รถมัน firm ขึ้นนะครับ
เพิ่มขึ้น
อืม firm ขึ้นการดูการขับการอะไรเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ครับ
ไม่น่ากลัวแล้วค่ะ
หวาดเสียวนิดๆ
<laughs>
<chuckles>
<laughs> แต่แค่ไม่โคลงเคลงเหมือนตอนที่มา
แต่ว่ามันมันไม่ไม่มีกระดุกกระดิกเลยนะไม่มีแบบว่า
ครับ
ไม่โยก
เออ ไม่โยกไม่สะบัดเลยปกติมันจะต้องมีแบบสะบัดบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ครับ ครับ ตัวนี้
แต่นี่ไม่มีเลยนะ
นั่งสบายด้วย
สบายเลย
ได้นุ่มด้วยถูกไหมครับ
ใช่ๆไม่เมาค่ะ
ไม่เมานะครับ
ไม่เมา
ไม่เมาไม่โคลงนะครับเรื่องปัญหาเรื่องเมาโคลงในรถเวนจูรี่นี่ตัดละ
ไม่เมาไม่เมาไม่โคลง
แล้วก็ในเรื่องของระยะเบรกการเบรกเมื่อกี้ที่ผมลองเบรกให้ดูเบรกตรงนิ่ง ในขณะเบรกปล่อยมือรถยังตรงอยู่เลย แล้วก็ศูนย์ล้อเซตจาก AC Power ผมการันตีตรงนี้ในเรื่องของศูนย์ล้อเราตั้งค่อนข้างเอ๊ะไม่ได้ตามตัวเลขที่กำหนดหรือไม่ได้ตามมาตรฐานที่เราทำอยู่เราจะไม่ปล่อยรถออก เครื่องตั้งศูนย์เราใช้ Hunter ทั้งระบบเลยอย่างมาตรฐานอเมริกาเลยครับ ไปก่อนนะครับ คลิปหน้า อี พี หน้าเราจะเจอกันในรถอะไรรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับงั้นขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณนะคร
ครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบาย
ยังไงฝากติดตาม เอ พี Power ด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ